เดี๋ยวเราไปตามดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ ที่ส่งรูปมาคร่าวๆเนี่ยที่เห็นในรูปนะปิดตาแร่บางไผ่ตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอีกเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูดีกว่านะอ้าวนี่หลวงพ่อทองสุขโอ้โหมายันวัดเลย สี่มหาอำนาจเขาเรียกอะไรนะยอดพระกันไตรปิฎกนะจะมีห้าดอก นี่ห้าดอก
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
ครับก็ พอดีวันนี้ มีเพื่อนสมาชิกนะครับส่งพระมาทางไลน์แอดผมออกกำลังกายอยู่เนี่ยเพิ่งเสร็จเลยนะครับมันหมาดเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูขอเบอร์เขาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะโทรกลับนี่โทรแบบเรียวเลยนะ อ่าแป๊บนึงนะฮะติดแล้ว
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับ ครับพี่ผมอ้วนครับ
ครับครับสวัสดีครับ
พี่ทีเนี้ยเอ่อ ที่เราคุยกันในไลน์แอดเนี่ยพี่พอดีว่าถ้าเป็นแถววงเวียนพระรามห้าพี่สะดวกไหมครับร้านกาแฟอะไรเงี้ยฮะ
ครับ วง วงเวียนพระรามห้า
อ่าเดี๋ยวผมส่ง location ให้พี่หรือว่าพี่สะดวกแถวไหนครับ
ผมว่าจะนัดวัดหลวงปู่เอี่ยมว่ะ
เหรอครับวัดสะพานสูง
ครับวัดพระสูงเนี่ยผมเพราะผมอยู่เกือบถึงรังสิตไงเดี๋ยวผมจะได้ขับรถไปก็สักประมาณ
อ๋อพี่อยู่รังสิตนู่นใช่ไหม
ครับ ครับอ๋อครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราพบกันที่วัดสะพานสูงสัก
ประมาณ
ประมาณ กี่นาทีครับพี่ครึ่งชั่วโมง
เที่ยงเที่ยงได้ไหม
เที่ยง
โอ้ครับผม
อ่ะโอเคเที่ยงงั้นเดี๋ยวเที่ยงเราพบกันที่วัดสะพานสูงครับพี่
ครับประมาณ ครับ ครับครับ
พี่มีอะไรติดมาดูเยอะๆนะ
เออครับครับครับ
ได้เลยครับพี่ครับครับครับหลักๆย่อยๆพี่เอามาเลย
ครับสวัสดีครับ อ้าวย่อยๆมันเยอะแต่ผมเดี๋ยวผมต้องคัดแป๊บแป๊บเหมือนกัน
ค่ะได้เลย โอเคได้เลยครับพี่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพบกันครับเที่ยง
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ เอาละเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ต้องขอไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนผมอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็เดี๋ยวออกไปเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างไปติดตามกัน เอาละครับก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตามดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ ที่ส่งรูปมาคร่าวๆเนี่ยที่เห็นในรูปนะปิดตาแร่บางไผ่ตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอีกเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูดีกว่านะไปไปเลย เอาละครับเราก็กำลังจะเดินทางไปนะครับพอดีว่า เจ้าของพระเขาอยู่หลักสี่เออก็เลยนัดกันคนละครึ่งทางที่วัดสะพานสูงเดี๋ยวมีอะไรก็ไปติดตามกันนะครับเรายินดีรับเช่าพระด้วยเงินสดนะครับอ่า ต้องการใช้เงินสดพระคุณช่วยได้นะครับรับเช่าหลักร้อยถึงหลักล้านใครมีอะไรนะครับส่งมาได้เลยใครเป็นนายหน้านะครับพาไปซื้อได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสู้นะครับชีวิตต้องสู้เพราะกู้มาหลายเจ้าไปครับ โอเคนี่ถึงแล้วฮะวัดสะพานสูง แหมป้ายเขากำลังทำไอ้นี่ ทาสีใหม่อยู่พอดี สถานที่นัดหมาย โอ้ยดูดิครับคุณดู ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันหยุดนะครับคนนี่ไม่เคยขาด หลวงปู่เอี่ยมท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับผมนับถือมากนะครับอยู่ในหัวใจผมเลยไม่ว่าจะเกิดเหตุตุกทุกประการใดให้ระลึกถึงท่านนี่ครับเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่ควันธูปไม่เคยจาง ไม่ว่าจะวันธรรมดาหรือวันหยุดนะครับนี่คนเยอะมาก เอาไปเดี๋ยวเราไปจอดรถกันนะครับ นะครับถึงสถานที่นัดหมายเดี๋ยวเราไปดูพระกัน สวัสดีครับพี่ แจ่มทั้งนั้นเลย
เป็นเต่าหลักสายหลวงปู่หลีไปเยอะนะ
ได้เลยครับพี่ สุขใจ
สุขใจครับ
สุขใจเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่แล้วพี่
สุขใจก็ถ้าเป็นบล็อก บล็อกบอลบล็อกอะไรก็ยังแพงอยู่ครับก็ยังอยู่ประมาณ
บอลใช่ไหม เออ
แปดเก้าพัน
โหแต่พระพี่ก็ดูง่ายทั้งนั้นนะ
พวกนี้ก็เล่นขายง่ายนะ ย่อยเลย
อันนี้อะไรพี่ทองคำเหรออ๋อไม่ใช่
เนอกระไหลทองอ่ะปีหนึ่งหก
หลวงพ่อสนิท
หลวงพ่อสนิทวัดลำลอย
วัดละบัวลอย นี่ปู่โต๊ะใช่ไหมพี่
อันนี้ปุโตะ
อย่างนี้องค์กี่ตังค์อะพี่
อันนี้ คู่นี้ผมเอาสักหมื่นเดียวพอ
อ้าวนี่หลวงพ่อทองสุขโอ้โหมายันวัดเลย
ครับ มีอยู่มีอยู่องค์เดียวแล้วมั้งหลวงพ่อทองสุข
โอ้ ผมซื้อไว้บานเลยแต่ก็ยังซื้ออยู่ยังไหวยังสู้ไหวอยู่
นี่จะเป็นย่อยๆปีหนึ่ง
อ่า
หนึ่งห้า
อ๋อนี่พิธีจักรพรรดิใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเขาเล่นกันกี่ตังค์อะพี่
สามองค์เนี่ยเอาสักพันเดียวพอ
ได้
<laughs> ไม่ไม่ยาวเพราะผม
จบ ย่อยๆ
อันนี้หลวง หลวงพ่ออะไรนะ
เขามุ้ย
พ่อมุ้ยครับ
ตัวเล็กก็ได้พี่ไม่แพงกันนะ
ไม่แพงครับตัวนี้
เอามาผมซื้อได้หมดโอ้ย
อันนี้
หมกเจ๊กเอ้ยนี่อะไรนะพี่ หนึ่งหนอน
หนึ่งหนอนครับ
หนึ่งหนอนหนึ่งหนอนแท้ หนึ่งหนอนเนี่ยคนไม่เข้าใจพระอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพระเก๊
อันนี้ อ่า อ่า
คือเขาเล่นกันแล้วเขาฟังแต่หูไง เล่นแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ศึกษาแต่ทุกวันนี้เขาก็รู้กันแล้วแหละว่าเป็นพระแท้ เมื่อก่อนเนี่ยมีหลายๆหลวงพ่อนะ สมัยก่อนผมเล่นพระใหม่ๆเนี่ยเขาบอกหลังหลุมเก๊
อ๋ออ๋อใช่ใช่เมื่อก่อนผมผมก็ได้ได้ข่าวว่าหลังหลุมไม่เล่น
แต่พออ่าพอพอใช่ พอเราเราเข้าใจพระเราดูกรรมวิธีธรรมชาติการสร้างพระแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าใจง่าย หนึ่งหนอนแท้พี่ นี่ท้ายน้ำนี่กี่ตังค์อะพี่
เนื้อเงิน ตรงนี้เอาสักหมื่นสามครับ
อืมเพราะเงินท้ายน้ำนี่ปีสองหกนะ
ใช่ครับอันนี้สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
เออเอาเดี๋ยวลองดูนะพี่นะแล้วเดี๋ยวก็ว่าราคากัน
ครับ อันนี้หล่อหล่อทบปี น่าจะสาม
หลวงพ่อสนิทใช่ไหม
หลวงพ่อหลิวฮะ
อ๋อหลวงปู่หลิวเหรอ
ครับผม
หลวงปู่หลิวนี่องค์กี่ตังค์อะพี่
รอ อันนี้สามองค์สักสี่องค์มันมีสี่องค์สี่องค์สองพันพอ
ครับ มามาจับอันนี้หนึ่งพัน
อันนี้เอาแบบขายแบบที่ผมซื้อมาเลยนะ
อ่าได้เลยอ่านี่อันนี้ทันท่านนี่
เพราะผมซื้อไปหลายปีแล้วท่านท่านครับ
ทันท่านปีสามกว่านะอย่างนี้นะอ่า
ใช่ครับปีประมาณปีสามสามสามเจ็ดสามแปดอะไรเนี่ย
อ่านี่ ย่อยบ้างหลักบ้างคะเขากันไปพี่
ผมก็จำปีไว้อันนี้หลวงพ่อ อ่าหลวงหลวงพ่อเนื่อง
หลวงพ่อเนื่อง อ่าวัดจุฬามณีอันนี้ไม่อันอันนี้ไม่ใช่รุ่นแรก
ทันครับ ไม่ใช่รุ่นแรกครับ
ไม่ใช่รุ่นแรก อย่างนี้กี่ตังค์พี่มันไม่แพง
นี่ซื้อมาซื้อมาเจ็ดร้อย
เอาพันหนึ่งแล้วกันพี่อ่านี่เป็นเท่าไหร่นะ
อ่าอ่าอ่าจ้ะ
หนึ่งพันสองพันใช่ไหมพี่ ใช่ไหมอันนี้สามอันเท่าไหร่พี่
สองสามสี่
สี่พันอ่าสี่พันอ่าย่อยๆโอภาสี
อ่า ก็อันนี้หลวงพ่อโอภาสีครับ
หลวงพ่อโอภาสีเสกโอ้โหเนี่ยแต่ก่อนผมซื้อเป็นกล่องเลยพี่ อย่างนี้กี่ตังค์ครับพี่
อย่างนี้เอาสัก
มันไม่แพง
สักสี่พันแล้วกันครับ
อันนี้เท่าไหร่นะพี่
อันนั้น จะหนึ่งสองสามสี่พัน
สองพันไม่ได้พี่อันนี้
โอ้โหขาดทุนเยอะเลยดิ
อ่าเดี๋ยวอันนี้วางไว้ก่อนอันนี้วางไว้ก่อนอ่ามีอะไรพี่
ขาดทุนเยอะ ไม่มีอะไรพวกนี้เยอะ
อ๋อ
ที่ห้าพลวัต
หลวงปู่โต๊ะอย่างนี้เขาเล่นกันเท่าไหร่อะพี่ถึงเหรอพี่
โอ้ เก้าพันเก้าพันเดี๋ยวนี้เปิดอยู่ประมาณเก้าพัน ได้น้ำผิวดีๆก็หมื่นหมื่นนิดๆอ่ะ
เออนี่แกแต่ไม่แพงนะ
นี่ผมซื้อราคาผมก็จะออกราคาทุนนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เราออกขายให้เขาหรอก
อ่า ขาย
ทีนี้เราซื้อเก็บไว้เห็นภาพมันสวยดีไง
นี่องค์เท่าไหร่นะพี่
ก็คู่นี้ผมเอาหมื่นเดียว
หมื่นหนึ่งก็แพงกันนะพี่ เอางี้แล้วกันพี่สามองค์ในหมื่นหนึ่งแล้วกัน
สามองค์หมื่นเหรอ
อ่าเนี่ย
ขาดขาดเยอะเลย
มันจะรอดหรือเปล่าพี่ผม
โอ้โหเราเราว่ารอดหลวงปู่โตนี่ไงออกออกเร็วด้วยหลวงปู่โต
อันนี้อะไรครับพี่
อันนี้เอ่อวัดไร่ขิงครับ
อ๋อปีหนึ่งสี่ใช่ไหม
นี่ผมแกะเพราะใช่ครับพิมพ์เล็กฐานสูงนิยม
พิมพ์เล็ก แหมถ้าใส่ทองเดิมๆนี่คงจะคลาสสิกดีนะพี่นะ
มันอันนี้มันแตกไงผมก็เลยเอาออกไงครับผม
อ๋อพลาสติกใช่ไหมพลาสติกแตกใช่ไหม เออน่ารักดีนะอย่างนี้กี่ตังค์ครับพี่
อันเนี้ย ผมเอาสักเก้าพันแล้วกันพร้อมเนี่ยพร้อมทองนั่นน่ะ
เขาเล่นกันถึงหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหพี่พระลานข้างหลังเนาะ
โอ้ฐานสูง ฐานฐานสูงนิยมถึงครับอันเนี้ย
พระลานหน่อยอะดิพี่ พระมันลานข้างหลังอะ หนึ่งสี่
โอ้ทองนี่ก็
อ่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูพี่เท่าไหร่นะครับพี่
ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เก้าพันผมซื้อมาเก้าพันสี่เท่าไหร่นี่นะองค์เนี้ย
อันนี้เท่าไหร่นะพี่
หมื่นสาม
เอาอย่างนี้แล้วกันพี่ต่อพี่แบบได้เสียเลยนะอันเนี้ยชุดนี้หมื่นห้าแล้วกัน
อ้าวตามใจได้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 
ลดไปพันหนึ่งอ่ะจบไปก่อนจบไปก่อนหนึ่งชุดนะ หลวงพ่อทวดนี่วอจุดนะฮะ
ไม่ใช่วอจุดนะอันนี้
อ๋ออันนี้วอธรรมดา
วอธรรมดาครับ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
เอาหมื่นห้า
ผมยังมีอยู่เต็มเลยเนี่ยพี่ อ่ะเดี๋ยวว่ากันก่อน
อันนี้ราคาขาดทุนนะ
อ่าอ่าเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
<laughs> ไม่ใช่เป็นราคาไม่ได้ราคาได้กำไรนะผมก็ขาดทุนอยู่
อ่า
แต่เออเอาเอาของออกมาไง
ครับระบายออกนะพี่นะ
อืม
รูปหล่อเพราะเงินนี่ หมื่นกว่าเลยอะพี่
โอ้โหหมื่นกว่าครับมันหายากครับพิมพ์พิมพ์
สองหกเนื้อเงิน
พวกเนื้อเงินมันจะหายากมันมีน้อยอันนี้มันจะน้อยสร้างน้อยกว่าพิมพ์ใหญ่ครับ พิมพ์ใหญ่สร้างอยู่ประมาณพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้สร้างอยู่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
อืม มาพี่เดี๋ยวเราอันนี้กองกันแค่นี้ก่อนหมื่นห้าแล้วเดี๋ยวชุดนี้ค่อยว่ากันเรามาปะทะช็อตใหญ่กันหน่อยดีกว่า อ่า
นี่
นี่ไหนมา นี่ สี่มหาอำนาจเขาเรียกอะไรนะยอดพระกันไตรปิฎกนะจะมีห้าดอก นี่ห้าดอก นี่เชือกเดิมๆเลย ลงวานิชดูง่าย อ่ามาหนึ่งองค์ ปั๊บ
ไม่ทวด
โอเค โอเค
บางผมผม
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าครับ
โหนี่ผมซื้อไว้เต็มเลยนะพี่ ยังไม่ได้ขายเลย แต่ก็ต้องซื้อนะพี่เราพ่อค้า อ่า
เหมือนเดิม
เนี่ยไม่เอาจริงๆเลยนะพี่พวกนี้ไม่ค่อยเจอตัวจริงนะ
อืม
ตะกั่วหูลูกปืนแท้ๆนะ เนี่ย เจอแต่ มันจะเป็นรุ่นสองแล้วต้นใหญ่ อ่าคืออันนี้ที่เราคุยกันไว้จบแล้วนะครับ ครับ ลูกอมมาจันแน่นสวยสมบูรณ์ ทีมเอ็กซเรย์เลยเนี่ยนะ แม่นี่เด้ โอ้โห จี๊ดเหมือนเดิม แร่บางไผ่ อยากได้ของดีเมืองนนท์ต้องปรึกษาคนนนท์ รับเช่าทุกสภาพช็อตนี้ตามที่เราคุยกันเลยนะพี่นะจบไปหนึ่งช็อตนะ ถูกต้องไหมพี่ มีบัตรให้ด้วยเออโอเค มา แล้วทีนี้อันนี้หมื่นห้า เอามาพี่ช็อตนี้บ้างอันนี้แท้แน่นอน พี่อันเนี้ยสามองค์เนี้ยเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าแล้วกัน
สองหมื่นห้า
อืม
เอาตรงๆเลยก็ซื้อเบียดกันนะพี่นะมันกำไรคนละนิดคนละหน่อย
โอ้โห ผมผมยอมผมยอมยอม
จัดไปอันนี้อะไรพี่
ก็ยอมยอมมั่ง อันนี้ตะกรุดเอ่อวัดตะวันสูงนี่แหละแต่เป็นเนื้อฝาบาท
โอ้ ตะกรุดสะพานสูงเนี่ย มันมีเสน่ห์นิดนึงนะพี่รู้ป่ะทำไม
โอ้มีมีกลิ่น
มันจะมีกลิ่น ไม่รู้เพราะอะไรตั้งแต่หลวงปู่ทองสุขหลวงปู่กลิ่นหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับอาจจะเป็นกลิ่นผงกลิ่นอะไรเขาหรือเปล่านะ แต่อย่าไปดมมากนะเดี๋ยวเป็นมะเร็งปอด
<laughs>
<laughs>
น่าจะเป็นยุคหลังนั่นนี่
ใช่ มีเหตุผล อย่างอื่นมีอะไรไหมพี่ เนี่ยพี่สมเด็จฮะ
โอ้โอ้โหไม่เป็นเลย
โอ้ย เอาวะจะไปอำเภอกันนะคราวนี้แหละแจ้งเกิดซะหน่อย
โอ้ไม่เป็นเลย
สงสัยอันนี้จะไปไม่ได้พี่ อันนี้จะไปอำเภอไม่ได้ฮะน่าจะไม่ได้แจ้งเกิดแล้วน่าจะไปไม่ถึงดวงดาว
อืม
เอาพี่ชุดนี้ดีกว่านะพี่อันนี้สองหมื่นห้า
ครับผม
อันนี้ หมื่นห้า
หมื่นห้า
นะ อันนี้ ที่เราคุยกันก็ตามไลน์
ครับผม
นะ ผมก็ โอนเงินให้พี่ นี่นะพี่ยอดนี้บวกไปอีก สี่หมื่น ถูกต้องไหมพี่อันนี้อันนี้สองหมื่นห้า
ครับผม สองหมื่นห้า
อันนี้หมื่นห้า
อันนั้นหมื่นห้า
เป็นสี่หมื่น
ครับผม
บวกกับยอดนี้ไปนะ
ครับ
ลดเศษหกร้อยให้ผมแล้วกันนะ
ได้ไม่มีปัญหา
โอเค จัดไป สู้กันไปพี่ โอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้ของถูกใจมามากเลยนะครับมีทั้งหลักทั้งย่อยนะอันนี้ปิดตาและบางไผ่โคตรน่ารักเลยนะครับแล้วก็ลูกอมอาจารย์แน่นวัดหนองขาว สวยสมบูรณ์เลยแล้วก็หลวงปู่ทวด บางขุนพรหมศูนย์เก้าพิมพ์อกคุดนะครับนี่ แต่อันนี้อันนี้อันนี้น่ารักของพี่เขาน่ารักมากเสียดายนะพี่นะไม่อยากทำความสะอาดเลยหลวงพ่อไร่ขิงพิมพ์เล็กหนึ่งสี่อันนี้ฐานสูงแล้วก็
ฐานสูงนิยมมันเนี่ย
ฐานสูงนิยมแล้วก็นี่หลวงพ่อเงินสองหกเนื้อเงิน พระแล้วก็ อาจารย์นำรุ่นแรกนี่ อาจารย์นำรุ่นแรกแล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่หลิวหลวงพ่อเนื่องอะไรเงี้ยนะฮะล็อกเก็ตหลวงพ่อพุทธชินราชปีหนึ่งห้าพิธีจักรพรรดินะครับแล้วก็ นี่ สีมหาอำนาจพ่อเทียมแล้วก็เนี่ยแหละครับแค่นี้ก็ตังค์หมดแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Subscribe ไว้ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวเข้าพันทิปก่อนนะครับเดี๋ยวรอบเย็นจะมีหรือเปล่าได้อะไรเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดูวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line at sign โทนแปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด